ลีโอ พุฒไม่สบายหนัก ช่วงนี้เราจะเห็นว่าดารานักแสดงหลายท่านไม่สบายกันหลายคน เช่นฟิล์มรัฐภูมิที่ล่าสุดก็ไม่สบายหนัก และอีกคนก็ทำเอาแฟนคลับที่เห็นข้อความของนักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังลีโอ พุฒที่ออกมาโพสต์แชร์ประสบการณ์ตรงที่เจอกับตนเอง ซึ่งลีโอ พุฒได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า โชคดีที่มาหาหมอ หลังจากพบอาการแน่นหน้าอก สังเกตอาการตัวเองว่ามีอาการแน่นหน้าอก แต่ไม่มีเรอเปรี้ยว หรือแสบคออย่างที่กรดไหลย้อนควรจะเป็น รอดูมาสามวันแล้ว แล้วอาการแน่นหน้าอกที่มาเป็นระยะมาเกิดขึ้นหลังจากออกแรงยกของ หรือว่าทำ activity ต่างๆ แถมอาการแน่นหน้าอกที่ว่ามีร้าวลงรักแร้และแขนซ้ายด้วย จึงตัดสินใจมาหาหมอ ตรวจเช็คคลื่นไฟฟ้าหัวใจปกติ อัลตราซาวด์ปกติ แต่เดินสายพานอ่านกราฟจึงเห็นว่ามีปัญหา เพราะมีอาการจุกเสียดแน่นหน้าอกปรากฏให้เห็น คุณหมอจึงฉีดสี เพื่อดูว่าเส้นเลือดเส้นไหนแน่ที่มีปัญหา พบว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบนะครับ ตีบเยอะมากด้วยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว ไม่ใช่กรดไหลย้อน ถ้าหากใครมีอาการขอให้แยกอาการมันออกจากกันให้ดี และไปหาหมอตรวจเถอะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ ถ้าผมไม่มาโรงพยาบาล ก็มีโอกาสสูงที่จะหลับไปเฉยๆ หัวใจวายเฉียบพลันในวันใดวันหนึ่ง เหมือนพกระเบิดเวลาอย่างที่เขาว่าจริงๆ นี่คงเลิกคบบุหรี่แล้วแน่นอน และจะใช้ชีวิตระมัดระวังขึ้น ทุกนาทีบนเขียงผ่าตัด นึกถึงแต่พระพุทธเจ้า นาเกจิครูบาอาจารย์หลายท่านกับลูก และสถานที่ที่ชอบวนไป ก็ทำใจว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด มันเป็นการผ่าตัดที่ทำบอลลูนในเส้นเลือดหัวใจ และเป็นผ่าตัดเล็ก ฉีดยาชาแล้วทำเลย ผมรู้สึกทุกๆความเคลื่อนไหวของเครื่องมือคุณหมอ ตั้งแต่เปิดแผลที่เส้นเลือดใหญ่ เลือดอุ่นกระฉูดออกมาเลอะแขน หรือในร่างกายที่เครื่องมือหมอแทงสวนเส้นเลือดเข้าไป สัมผัสความรู้สึกแน่นหน้าอกเมื่อคุณหมอใส่ขดลวดในเส้นที่อุดตัน และคลายลง รวมถึงตอนที่คุณหมอดึงเครื่องมือออกชัดมาก ชีวิตใหม่ที่ได้รับมาจะใช้ให้คุ้ม เพื่อพยายามประกอบความดี สร้างบุญ สร้างกุศล เพื่อเป็นเสบียงเอาไว้หากวันเดินทางไกลมาถึงจริงๆในวันหนึ่ง บางทีคนเราก็ต้องเรียนรู้อะไรในวิธีที่ยาก ว่าชีวิตมันเปราะบางกว่าที่คิดนะ และเราไม่ได้เป็นอมตะที่จะต้องสะสมทรัพยากรไว้กับตัวมากเกินความจำเป็น โดยไม่รู้จักแบ่งปัน แถมชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะเปลืองเวลาไปกับโมหะทั้งมวลอีกด้วย ขอบพระคุณคุณหมอครับที่ช่วยดูแล คงพักผ่อนย้ายที่นอนสักพักนะครับ ตอนนี้สบายดีแล้ว พักฟื้นสักหน่อยก็ดีเองแหละ ขอหายไปหาภูเขาสักนิด อยากไปนั่งโง่ๆจำภาพสวยๆเอาไว้ สูดอากาศอันมีค่าเอาไว้ อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าพ้นความเป็นความตายมาได้ มันจะทำให้เรามองอะไรอะไรเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน และคิดว่าตัวเองสมควรได้รับการปลอบโยนจากธรรมชาติบ้าง นานเกินไปแล้วที่ไม่ได้พบกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ